สวัสดีค่ะ อยู่กับฟาร์มคุณแม่เปล่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อันนี้บอนสีที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ คือบอนสีไอยเรศค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะว่าดินเขาเนี่ยเริ่มแฉะแล้วนะคะ ดินแฉะแล้วก็ไม่มีใบไม้เลยค่ะ ถ้าดินแฉะแบบนี้เราต้องทำการเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะ สารอาหารในดินเขาอาจจะเริ่มหมดไปนะคะ แล้วก็ดินแฉะเนี่ยมันก็ทำให้รากเน่าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางกันค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะใช้นี่ค่ะ เป็นใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูหมักตากแห้งนะคะ ที่ ทับถมมันอยู่ใต้ต้นก้ามปูนะคะ แล้วก็ไปกวาดมานะคะ แล้วก็ใส่มูลไส้เดือนลงไปนะคะ เป็นมูลไส้เดือนของสวนเราเองนะคะ ใส่ผสมกันเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น ดินสำหรับปลูกนะคะ มาปลูกบอนสีอันนี้ก็จะ มีสารอาหารแล้วก็มีประโยชน์มากๆต่อบอนสีนะคะ
เอาไปนี้
เนี่ยค่ะเราก็จะนำเขาออกจากกระถางก่อนนะคะไอยเรศ แล้วใบนี้นะคะ เขาจะทิ้งแล้วเดี๋ยวเราทำการเด็ดเขาออกไปเลยนะคะ วิธีเปลี่ยนกระถางก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ที่เราเคยทำให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะรากเขาเยอะมากเลยนะคะ ถ้าดินแฉะแบบนี้เราต้องค่อยๆเอาดินเก่าออกนะคะ แต่ว่าอาจจะจุ่มน้ำล้างรากก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูลักษณะของเขานะคะ ใบเขาเนี่ย จะเป็น พื้นใบสีเขียวนะคะ แล้วก็ตัดสีนะคะ มีสีแดงแล้วก็มี เม็ดสีขาวใหญ่นะคะ กระจายอยู่ทั่วใบเลยค่ะ กระดูกและเส้นนะคะ สีดำค่ะ สวยมากๆนะคะ นี่นะคะ เราเอาดินเก่าเขาออก ที่แฉะๆออกแล้วเนี่ย แล้วก็ นำไปใส่กระถางใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับเหมือนเดิมนะคะ ก็จะใส่ ดินใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูหมักที่เราผสมมูลไส้เดือนไว้นะคะ ใส่ลงไปให้เต็มกระถางเลยค่ะ เดี๋ยวเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ การเปลี่ยนกระถางบอนสีง่ายๆของเราค่ะ ต้องคอยหมั่นตรวจเช็คบอนสีนะคะ ว่าต้นไหนเนี่ยดินแฉะหรือว่าดินแห้งไม่มีใบไม้นะคะ เราต้องเปลี่ยนค่ะ บอนสีจะได้สวยนะคะ นี่ค่ะดูสิคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำแล้วก็นำไปใส่ตู้อบนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ พามาดูการเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็พามาดูบอนสีไอยเรศค่ะ สำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ